ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาไม่เคยเจอความรักอะไรประเภทนี้ค่ะ
แล้วเรารักจริงๆใช่ไหมหรือหลง
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์
ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาไม่เคยเจอความรักอะไรประเภทนี้ค่ะแล้วก็คนแบบนี้ค่ะ
โอ้
ยังไงคะ
คือคบเพศเดียวกันนะคะมีแฟนมาก็ประมาณ 3-4 คนแต่คนนี้คือเขาเล่นยาเขาเล่นการพนัน
อือฮึ อ่า
เขาอารมณ์รุนแรง
อือฮึ
ใช้คำพูดหยาบคาย
อันนี้คบกันนานยังคะ
ก็ 7-8 เดือนแล้วค่ะ
อ่า ก็ถือว่าช่วงที่เรียนรู้กันอยู่
เขาก็มาเปลี่ยนไปเมื่อตอนสักเท่าไหร่คะกี่เดือน
หนักที่สุดก็ประมาณ2 เดือนเนี่ยค่ะเขาเผยธาตุแท้ตัวตนที่แท้จริงเขาออกมาให้เห็นหมดเลย
แล้วคุณน้ำฝนตอนเนี้ยรู้สึกยังไงแล้วคิดว่าอยากจะทำอะไร ต่อไปคะ
อยาก move on อยากออกจากจุดนี้ให้ได้แต่มันยังออกไม่ได้
อืม
ได้ยินคำนี้เราก็ดีใจทางเรารู้สึกดีนะว่าอยาก
โห
move on ออกมา
คือแสดงว่ารู้แหละรู้แล้วเลยว่าเนี่ยไม่ดีกับฉัน
เขาเวลาเขาจะเล่นยาไปเอายาคือเขาก็เอาเราไปด้วยทั้งนั้นเขาก็รู้ว่าเราไม่ชอบยอมรับว่าเป็นคนที่ดื่มเบียร์ดื่มหนักมากยอมรับแต่ก่อนนะคะแต่ตอนนี้
อ่า คุณฝนดื่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีดื่มบ้างแต่ไม่หนักเหมือนเดิมที่เคยผ่านมาทุกครั้งเขาจะเอาเราไปเหมือนกับเด็กเดินยาให้เขา
เฮ้ย
อืม
คุณฝนไปเป็นเด็กเดินยางี้เหรอ
ทั้ง ไม่ค่ะเหมือนเขาให้เราทำแบบนั้น
แล้วเราก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธอย่างนี้หรอคะ
ของเรา ใช่ค่ะเพราะเรารักเขา
เราไม่ได้พึ่งพาอาศัยอะไรกับเขาเลยใช่ปะการเป็นแฟนกันเราไม่ได้บอกว่าเขาต้องมาดูแลชีวิตเราหรืออะไรต่างคนต่างมีชีวิตเราดูแลตัวเองเรามีสถานภาพทางการเงินที่คล่องตัวเป็นอิสระดีใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ สถานภาพทางการเงินก็ไม่ได้รวยแต่ก็ไม่ได้ย่ำแย่
อ่ะ
แต่ก็ไม่ได้พึ่งเขาถูกไหม
เราไม่ได้พึ่งเขาถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเรามีอะไรที่ติดอยู่กับเขาอ่ะ
โอเค
ความรู้สึกมันค่าคือเราดีกับเขามาก
อุ้ยไม่ต้อง
ถ้าเราดีกับเขามากเนี่ยก็ถูกแล้วเราดีกับเขาถูกแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้คือคุณฝนอยากออกมาแต่ว่า ยังรักเขาอยู่
ใช่ค่ะ
แต่รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำกับเราและสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เรารู้สึกดีและเราไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
การรักเขาแล้วมีเขาแล้วเดินออกมาไม่ได้แต่เราได้ตำแหน่งเดินยาพ่วงมาด้วยนะ
ใช่ค่ะมันเหมือนกับเขาใช้เราเขาหวังผลประโยชน์จากเรา
โอเค
แล้วเรารักจริงๆใช่ไหมหรือหลง
หรือแค่กลัวการอยู่คนเดียว
รักนะคะ อาจจะกลัวการอยู่คนเดียวด้วยแต่บวกความรักไปด้วยคือไม่เคยต้องยอมใครต้องอะไรเรื่องพวกนี้ค่ะไม่เคยจริงๆ
ถ้าเริ่มรู้สึกว่าไม่เคยต้องยอมใครขนาดเนี้ยจริงๆแสดงว่าในตัวเราอ่ะมันเริ่มตั้งคำถามแล้วนะว่าแล้วความรักในตัวเองล่ะ
ทำไม เออ
ถูกไหมเพราะว่าคุณฝนเริ่มตั้งคำถามขึ้นมาว่าฉันไม่เคยยอมใครขนาดนี้มันแปลว่า ตัวคุณฝนเองอ่ะเริ่มเรียกร้องให้ตัวเองรักตัวเองแล้วนะตอนเนี้ย
มันเริ่มเอ๊ะอะแสดงว่าตัวข้างในเราเริ่มรู้สึกเราขาดอะไรบางอย่างเราถึงเอ๊ะมันขึ้นมาไง
เออ เออ เออแบบ เอาตัวเองไปยอมเขาขนาดนี้
แล้วเนี่ยคุณฝนเล่าประโยคแรกเลยตั้งแต่เกิดเป็นคน
อืม
ประโยคเนี้ยอ้อมแบบโอ้โหแปลว่ามันต้องหนักที่สุดแล้วอะตั้งแต่เราเจอมาเออ
ข้างใน คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะเรื่องนี้
ใช่ค่ะเพราะ2 วันที่แล้วก็เพิ่งทะเลาะกันหนักคือตัดขาดทั้งสองฝ่าย ระหว่างแฟนกับฝนนะคะ
อ่า
ตัดแล้วใช่ไหมนี่ตัดอยู่ใช่ไหม
ทีนี้ ตอนเนี้ยหนู
ใช่ค่ะตัดแล้ว
คุณฝนสามารถพึ่งที่บ้านได้เต็มที่หมายถึงพึ่งทางใจอะนะคะเขารู้ใช่ไหมว่าเราพยายามจะออกมาอยู่
เขารู้ค่ะเขารู้และแค่ระคายทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องแฟนแต่เขาก็ไม่ยอมพูดเขารอแค่ให้ฝนเป็นคนเปิดปากคุยกับ
แล้วเขา แล้วคุณฝนเปิดยังคะ
มาไม่ค่ะ
ทำไมถึงไม่ยอมเปิดอะคะ
เก็บไว้ จะพูดคำไหนดีล่ะไม่อยากให้เขาต้องมารับรู้ว่าเขาต้องมาเครียดด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะขอเก็บความเครียดไว้คนเดียวดีกว่า
แล้วคุณฝนว่าตอนนี้เขาเครียดไหมเขาเห็นคุณฝนแบบนี้เขาเครียดไหมตอนเนี้ย
เครียดค่ะพ่อแม่เขาจะวางตังค์ไว้ทุกวันวันละพัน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 จะกินจะดื่มอะไรก็
โอ้โห
คุณฝนจริงๆแล้วอะครอบครัวกันที่รักกันอะอยากแค่แบบจับมืออยู่ข้างๆในระหว่างที่เราเป็นทุกข์นะบางทีอะคุณฝนต้องรู้ก่อนว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
ช่างแค่ มันสมควรจะตัดได้แล้วใช่ไหมคะไม่ต้องรอเขา
เอา
จริง
น้องจะเอาให้พี่แบบตอบความจริง
ไม่ต้องอะไร
ๆเออ
เบอร์ไหน
เอาความจริงนะคะ
เอาเบอร์สุดเลยไหม
เออสุดเลยไหม
ใช่ค่ะสุดๆนะคะ
เป็นพี่พี่ไม่ทนตั้งแต่แรกแล้วน้องพี่ไม่ใช่เด็กเดินยาพี่มีแม่พี่ไม่เดินยาเล่นแม่ให้ตังค์ตั้งวันละพัน
ถ้าไม่มีเขานี่บอลพันเป็นของเรานะ <laughs> ไม่ต้องแบ่ง
เออ ละพันยังต้องแบ่งเขาอีกแล้วยังต้องไปเดินยาให้เขาอีกแล้วถ้าตำรวจเรียกอ่ะ
ซวยเราอีก
แล้วแม่เราจะอยู่กับใครอ่ะถ้าให้พี่พูดนะ
อันนี้ของพี่อ้อมส่วนของแพทคือการมีใครสักคนในชีวิตเขาต้องทำให้ชีวิตเราสูงขึ้นนะถ้านำพาเราไปสู่ที่ที่แย่ลงและมีความทุกข์
สูงขึ้นไม่ได้ต้องเท่าเดิมอ่ะ
เท่าเดิมหรือสูงขึ้นเท่านั้นอะถ้าใครเข้ามาอยู่ในชีวิตเราแล้วทำให้มัน ลงไปลงไปเรื่อยๆทั้งเรื่องภายนอกและเรื่องภายในคือในใจเนี่ยแพทเลือกตัวเองเราต้องเลือกตัวเองก่อนอะและคนที่รักเราที่แบบอยู่กับเราตลอดมาคือคุณพ่อคุณแม่
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์